Hey yo Socialcam yeah yeah <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะทำไมวันนี้ใส่แว่นกันแดดนั่นเหรอ เพราะว่าผมเปียกไงแล้ว แล้วคือถ้าสมมติเราก็ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แล้วก็หน้าคือน่าจะเลวไปเลยนะคะ ก็เออก็ใส่แว่นกันแดดปิดบังความชั่วร้ายอ่ะเดี๋ยวให้ดูนิดนึงหนึ่งสองสามไอ้น่าเกลียด พอเล่าแค่นี้ โอเค วันนี้นะคะ ตามหัวข้อก็คือจะมานี่รอผมแห้งด้วย ก็คือจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การโทรไปแกล้งคนอื่นนะคะ เป็นเหมือนแบบสายป่วนโทรมาอะไรอย่างนี้ ก็คือว่าแป๊บหนึ่งอ่ะ ก็คือว่า เออช่วงประมาณนะคะ ประมาณมสามขึ้นมสี่ก็คือเออเรียนมสามอยู่นั่นแหละ แล้วก็ คือก็มีมีตัวละครอยู่สี่ตัว ก็คือ มีสี่ตัวคือเราหนึ่งแล้วนะคะ น้องเกส อีกคนหนึ่งคือน้องตุ้มตามสองคนแล้วนะคนที่สามคือน้องโอ๊กนะคะ คนที่สี่คือน้องแป๊ก สี่คน เราอะไรยังหาคิดเลยยังหา สี่คนนะคะ คือ เราก็โทรไปแกล้งคนอื่นเขาใช่แบบโทรไปหาแบบ กดเบอร์มั่วแล้วก็โทรใช่ปะโทรไปสั่งแก๊สบ้างโทรไปบอกว่าอะไรก๊อกรั่วบ้างให้ช่วยมาซ่อมก๊อกที่บ้านหน่อย อะไรอย่างเงี้ยเออก็โทรไปแกล้งเขาฮ่าฮาแล้วเสร็จปุ๊บมีอะไรบ้าง มีโทรไปสั่งโจ๊กบ้างโทรไปสั่งอะไรก็ไม่รู้ฮามาก แต่ก็ไม่เคยโทรไปแกล้งอะไรอะที่แบบเออสั่งของตาม เอ็ม เค ตามเนี่ยไม่ได้โทรไปนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือว่าคราวนี้มันมีเหตุการณ์อยู่วันหนึ่ง แล้วก็เราก็โทรไปหาแม่น้องแป๊กนะคะ ซึ่งเราจะแกล้งแกล้งแม่นาง <laughs> คือโทรไปฮัลโหลค่ะ แล้วก็สปอมเสียงไม่ดีแท็กนะตืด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 เออนั่นนะ ดีแท็กสวัสดีค่ะ คุณปวีนาแซ่ตั้งใช่อุ้ยออกออกสื่อไม่ได้ เออเออเออนั่นนะคะคุณคุณได้คุณได้รับสิทธิ์โทรฟรีนะคะ จากดีแท็กขอทราบชื่อเล่นด้วยค่ะ อยากรู้ชื่อเล่นแม่มัน แล้วก็เลยบอกว่า เนี่ย ก็เลยแกล้งโทรแบบมึงเอาไงดีเออโทรไปเป็นดีแท็กละกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาชื่อหมวยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะส่ง เอส เอ็ม เอส ไปยืนยันนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็วาง แล้วเราก็วิ่งเข้ามาในห้องเรียนเราเรียนอยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมอีหมวยอีหมวยเข้ามานี่ค่ะเหี้ยอะไรแก แล้วเสร็จปุ๊บนางก็ตังหงิดตังหงิดเอาแล้วไง เอาแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออตอนคุยกับมันมันก็บอกเออมึงมึงรู้ไหมว่ากูรู้ชื่อเล่นแม่มึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่ผ่านมานานหลายปีอะเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกันเลยเออกูรู้ชื่อเล่นแม่มึงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วเสร็จปุ๊บ อีกครั้งเราก็ไม่รู้แล้วไงว่าอีกอีกโทรโทรไปอีกครั้งนึงอ่ะมันใครแล้วคราวนี้อาจารย์ปกครองเรียกเข้าห้องปกครองหัวชิบหายแล้วทำยังไงเนี่ยเสร็จปุ๊บค่ะตอนแรกเราก็อีนี่คุณณัฐการเชิญเข้าห้องปกครองคือคืออีแปะกับแม่มันมาโรงเรียนแล้วคราวเนี้ยบอกว่าณัฐการเชิญเข้าห้องปกครองอีแป๊กมันเดินขึ้นมาเรียกเลยใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ชิบหายแล้วกูมองหน้ากับอีตามสองคนคือตอนนั้นน่ะโทรหาดีแท็กมีเราสองคนนั่งอยู่ด้วยกันอีตามกับชะอีตามกับเกสใช่ไหมแล้วคราวนี้อีเกสก็อีเกสก็แบบว่าเอาแล้วไงมึงก็มองหน้ากันเสร็จปุ๊บว่าเออเอออีณัฐการรอดรอดเสร็จปุ๊บอีแป๊กมันก็เดินลงไปพร้อมกับอีโอ๊คอีณัฐการคืออีโอ๊คเสร็จปุ๊บมันอีแป๊กเดินขึ้นมาอีกรอบหนึ่งโดยไม่มีอีโอ๊คแล้วบอกว่าเจตชัยและปวลิตเข้าห้องปกครองด้วย คืออีเกตกับอีตามนั่นเองนะคะเจตชัยคืออีตามและปวลิตคืออีเกตค่ะเสร็จปุ๊บคราวนี้อีเกตเยเข้าห้องปกครองเสร็จปุ๊บ เขาแม่แม่อีแปกก็มองแล้วก็ถาม ใครที่โทรมาบอกว่าเป็นดีแท็กอีเราอีเราเองเราก็ยอมรับเรากับอีตามก็ยอมรับเราก็สุมหัววางแผนกันเสร็จปุ๊บ อีเราแม่อีแปกก็ถามแล้วใครที่โทรมาเรื่องอสุจิอะไรนั่นน่ะ คืออีโอ๊กอีโอ๊กมันเป็นคนโทรถ้ามึงได้ดูคลิปนี้นะมึงเลวมากอีโอ๊กกูอยากจะด่ามึงเสร็จปุ๊บอุ้ยหยาบคาย เสร็จปุ๊บคืออีคราวนี้ก็ไม่มีใครยอมรับเนี่ยเมื่อข้อหาอีเล่นอสุจิมันแรงไงเออเราแต่เราเราก็ไม่ได้โทรจริงๆแล้วคราวเนี้ยไม่มีใครยอมรับอาจารย์เขาก็กดดันไม่บอกว่าเนี่ยถ้าใครไม่มีใครยอมรับนะฉันก็ฉันก็จะไม่ให้ไปเรียนหรืออะไรเงี้ยเราคาบต่อไปเป็นเหมือนคาบเรียนคาบสุดท้ายที่ว่าอาจารย์จะให้คะแนนเก็บแล้วอาจารย์คนนั้นมันเกลียดฉันด้วยมันบอกว่าถ้าใครมาสายหรืออะไรนะก็จะข้ามชื่อไปเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ มันก็แบบว่าแบบเหมือนไม่มีใครยอมรับอะแล้วอีโอค่ะอีโอเลวมากนะคะอีโอก็เลยบอกว่าถ้าไม่มีใครยอมรับฉันจะเป็นแพะรับบาปเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบอีนี่เลวว่ะเลวมาก แล้วเราเขาถามเราเราแล้วอาจารย์เขาก็แบบถามแบบว่า ไหนเธอลองทำให้ดูซิว่าเธอโทรไปหาแม่เขายังไงอีเราก็ทำทำแบบที่ครูอะแล้วก็หามาแล้วเรื่องอสุจิล่ะก็หนูไม่รู้หนูไม่ได้ทำจริงๆค่ะอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดนตีก้นไปเราตอนเราโดนตีนั้นหน้าแม่อีแปะแบบ สะใจมากอ่ะแต่เราก็เออเราก็ไม่ว่านะคะเราก็อยู่เฉยๆแล้วก็แบบปล่อยมันไปเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมานั่งมองหน้าแล้วก็นั่งคุยกันแล้วตัวละครตัวที่ห้าโผล่มาคือนางชัดนางชัชวาลวาดช้างนะคะปัจจุบันเป็นชัชนีแล้วนะคะ นางบอกว่าแล้วก็เล่าให้นางฟังก็คืออยู่แก๊งเดียวกันแล้วก็บอกนางว่าเนี่ยมึงแม่งใครก็ไม่รู้โทรไปเรื่องอสุจิกูพวกกูไม่ได้โทรจริงๆนะแล้วแล้วอีโอมันก็นั่งข้างๆมันก็นั่งเงียบๆเว้ยแล้วเสร็จปุ๊บอีชัดก็บอกว่ากูรู้ใคร อีโอ๊กนั่นแหละอีโอ๊กนั่นแหละ อีเซาอีโอนั่นแหละ เอ้ามึงรู้ได้ไงอ่ะมันบอกมันไม่ได้ทำแล้วมันบอกอีกว่าเนี่ยแม่งถ้าไม่มีใครยอมรับกูก็ยอมเป็นแพ้รับบาปบอกว่าอีโอ๊คมันน่ะตอแหลตัวมันนั่นแหละเป็นตัวมันนั่นแหละเป็นคนโทรไปกูได้ยินอยู่กูนั่งข้างๆมันมันพูดแบบนี้อีสัตว์อะแล้วถือว่าหลับอีโอ๊คมึงจริงใช่ไหมแล้วมันก็นั่งหัวเราะมันเลวมากเลยอะแล้วมันก็อีสัตว์โดนตีอะแล้วมันก็ทำตัวเป็นคนดีเป็นแพ้รับบาปเองฉันโทรเองก็ได้อย่างนี้ตอแหลมากเสร็จปุ๊บค่ะแล้วคราวนี้ก็ถามมันมึงโทรมันมึงคุยอีท่าไหนเนี่ย ฮัลโหลครับธนาคารอสุจินะครับเอ่ออสุจิที่ผัวคุณฝากไว้เป็นหนองในครับให้ให้กลับมารับคืนด้วยหา หามากเธอเอ้ยฉันหามากอสุจิที่รับฝากไว้เป็นหนองเสร็จปุ๊บยังไม่ไหวนะก่อนนั้นนะมีโทรไปหาเป็นเจ้าแม่มะขามแล้วคือเพื่อนเพื่อนฉันน่ะแม่มันบ้าบ้าที่แบบดูดวงอะไรอย่างงี้ไงเออแล้วตัวมันน่ะก็ให้เบอร์แม่มันน่ะให้ฉันน่ะโทรไปหาแม่มันเอง เอออย่างเงี้ยเออแต่ก็ฮาดีนะนี่คืออีกคนหนึ่งเสร็จปุ๊บมีอะไรนะมีอะไรอีกวะไม่มีแล้วว่าเออเจ็ดนาทีแล้วมันเล่าคลิปฮาๆนะคะไปละแค่นี้แหละอาจจะให้ดูหน้าสด อีกรอบ <laughs> บีบอ